ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีครับกำลังอยู่ที่บริเวณวงเวียนน้ำพุ หน้าเทศบาลนครสมุทรสาครครับซึ่งก็วันนี้เป็นบรรยากาศที่ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับว่าที่นายกคนที่30ได้เดินทางมา รับฟังปัญหาพี่น้องชาวประมงครับ22จังหวัดชายทะเล แล้วก็ ตอนนี้ครับคุณพิธาก็ขึ้นรถมา เดินทางมาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครครับที่ ได้ ให้ความไว้วางใจเลือกสสจากพรรคก้าวไกลเข้ามาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับซึ่งสองข้างทางคุณผู้ชมจะเห็นครับว่ามีประชาชน มารอรับ มารอ พบปะทักทายกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ ซึ่ง ด้านหลังผมเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนเยอะมากครับ ก็เรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าของจังหวัดสมุทรสาครครับ ซึ่งบน รถแห่ที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมีสสของสมุทรสาครครับ3คน แล้วก็จะมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ อีกสักครู่ครับอีกสักครู่คงจะผ่านมา ตอนนี้ขบวนรถเนี่ยอยู่ด้านหน้าผม ประชาชน เนืองแน่นทีเดียวครับ ครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูสักนิดหนึ่งครับ เปียวถ่ายคลิปเป็นข่าวนะแล้วก็ภาพนิ่งนะที่ไลฟ์สดอยู่
อะไรแตกแล้วแตกแล้วสักอย่าง
นะครับคุณผู้ชมที่อยู่บน ผมจะพยายามเข้าไปให้ ใกล้ที่สุดนะครับ โอเคครับ ต้องบอกว่า ประชาชน มารอรับกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกองทัพสื่อมวลชนครับที่ อยู่ด้านบนรถแห่เหมือนกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของสมุทรสาครแล้วครับ บนรถแห่นะครับก็จะมี คุณฟลินท์ครับแล้วก็สสเขต1เขต2เขต3ครับ รวมถึงคุณพิธาด้วยที่เดินทางมาขอบคุณประชาชนในวันนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศ ด้านหลังนะครับผู้คนที่มายืนรอ เยอะแยะกันไปหมดครับ จุดหมายปลายทางของวันนี้อีกที่หนึ่งก็คือที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครครับ มาแล้วครับ
วันนี้พาสส ผู้แทนราษฎรของท่านทั้ง3คน3เขต ไปที่สภารับรองตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังหวัดประวัติศาสตร์แบบนี้ ถ้าเป็นภาษา ลูกหลานชาวประมง เป็นภาษาคนอยู่ใกล้น้ำแบบนี้เขาบอกว่าน้ำขึ้นต้องให้รีบตักใช่ไหมครับพี่น้อง จังหวะดีๆจังหวะประวัติศาสตร์ที่ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะผู้นำการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง8พรรค เราจะให้จังหวะแบบนี้หลุดลอยไปไม่ได้เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล ใบหวยไว้ก่อนเลยคราวนี้หวยออก376แน่นอน ในจังหวะประชาชนลูกหลานคนสมุทรแบบนี้ บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัดรีบจัดตั้งรัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาประชาชนโดยเร็ว แต่พี่น้องประชาชนที่มาอยู่ในวันนี้อาจจะดีใจที่ได้เจอแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะกังวลใจไปด้วยเพราะสถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนไม่แน่ไม่นอนเพราะมีบางคน ไม่ฟังมติประชาชน ทำน้ำล่อใต้ทรายมีลี้ลับมีอะไรอยู่ทำให้บริษัทสื่อที่ปิดตัวไปแล้วเมื่อ17ปีมาขัดขวางการเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลของพวกเรา ผมขอเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลใจ เพราะไม่ว่าจะน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนก็ดี น้ำลอดอยู่ใต้ทรายก็ดี เขาบอกว่าต้องฟังลูกหลานชาวประมง ฟังลูกหลานชาวสมุทรทั้งหลายว่าน้ำกำลังเชี่ยวอยู่แบบนี้เขาไม่เอาเรือมาขวางกันใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อมีน้ำเชี่ยวมีคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงอยู่ใต้น้ำแบบนี้ ผมขอให้ความมั่นใจ ขอให้พี่น้องสบายใจได้ ว่านายกที่พี่น้องได้เลือกมาแล้วผู้แทนที่พี่น้องได้เลือกมาแล้วเข้าสู่สภาเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลแน่นอน อย่าได้กังวลใจไป บางคนบอกว่าอยู่ใกล้พี่น้องสื่อมวลชนก็ให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยๆทำให้ฟังดูและดูมีกับดักทางการเมืองเยอะแยะเต็มไปหมด มีอุปสรรคขวากน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เดี๋ยวจะไปรับบอลลูนโลกนี้แล้วก็ให้ลอยขึ้นทำเนียบไปเลย ลอยเข้าทำเนียบไปเลย นายกมาเหนือไหม ขอเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า ครั้งสุดท้ายที่ผมมา พี่น้องประชาชนก็กังวลใจ ว่าจะทำยังไงให้จะชนะอำนาจมืดอำนาจการเมืองแบบเก่าๆได้มาก แล้วผมบอกกับพวกท่านแล้วใช่ไหม ว่าพวกเราคือการเมืองแห่งความเป็นไปได้แล้วเป็นอย่างไรได้สสมา3 คน 3 เขต 40,000 40,000 30,000 คะแนนบัญชีรายชื่อได้มา 60,000 60,000 50,000 ยกจังหวัดคราวนี้ก็เหมือนกันพี่น้องผมไม่ปฏิเสธว่ามันยังมีอุปสรรคขวากหนาม มันยังมีความยากลำบาก เรารู้อยู่แล้วว่าอิสรภาพไม่ได้มาโดยความบังเอิญและขอรับกล้วยปิ้งอ่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจำความรู้สึกอันเป็นเอกภาพวันนี้เอาไว้ เมื่อเจออะไรยากๆเมื่อเจออะไรที่ทำให้เราท้อแท้จำความรู้สึกของวันนี้ไว้และจำเอาไว้ว่าไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน แล้วเมื่อถึงวันนั้นเหลือเวลาอีก2 อาทิตย์ เมื่อเราจะตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่เราจะเข้าไปซับน้ำตาให้พ่อแม่พี่น้องชาวประมง เราจะไปดูแลพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวมะพร้าวสวน ทำสุราก้าวหน้าให้สินค้าโภคภัณฑ์กลายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้มีแต่รวยรวยรวย พี่น้องแรงงานชาวสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการทั้ง3สมุทร เราต้องดูแลพี่น้องแรงงานคนตัวเล็กตัวน้อยให้สามารถลืมตาอ้าปากอยู่ในจังหวัดเหล่านี้ได้นี่คือภารกิจร่วมกันที่พวกท่าน ที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่และฟังอยู่ทางบ้าน ยังปล่อยมือพวกผมไม่ได้ ท่านต้องจับมือกับผมไว้ชูมือกันให้แน่นกำมือกันให้แน่นยกมือขึ้นมาสูงสูง แล้วเดินหน้าแก้ไขปัญหาประชาชนไปด้วยกันไหนขอเสียงคนที่จะเดินมากับผมหน่อยแล้ว เอาให้ดังไปกว่านี้อีก สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง ผมขอให้พี่น้อง เชื่อ ไม่ต้องเชื่อในตัวพวกผม ไม่ต้องเชื่อในพรรคก้าวไกล แต่จงเชื่อ ว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนี้อยู่ที่พวกท่านทุกคน ชัยชนะของพวกเราคือชัยชนะของพวกท่าน จงอย่าหยุดเชื่อว่าอะไรก็เป็นไปได้จงอยู่ข้างอนาคต และขอเรียนพวกท่านว่าหวยออกรอบนี้376แน่นอน เพราะว่าเท่าที่ได้คุยกับวุฒิสภาแล้ว วุฒิสภาจำนวนมากก็เลือกที่จะลงคะแนนให้สู่อนาคตเช่นเดียวกัน ปรบมือดังๆยาวๆให้วุฒิสภาที่มีหลักการหน่อยแล้ว พวกเรากำลังบอกพวกเขาว่าวุฒิสภาทั้งหลาย ท่านรับใช้บ้านเมืองมานาน ท่านเป็นอดีตข้าราชการ ท่านเป็นอดีตทหารที่ทำบ้านเมืองให้บ้านเมืองมานาน เราเชื่อว่าพวกเขาถึงแม้ จะไม่เลือกเพื่อเลือกพิธาคนนี้ จะไม่เลือกพรรคก้าวไกล จะไม่เลือกทั้ง8พรรค แต่พวกเขาจะเลือกที่จะพาประเทศนี้ไปสู่อนาคตผมเชื่ออย่างนั้นและพวกคุณทุกคนก็ควรจะเชื่ออย่างนั้นเช่นเดียวกัน เราเชื่อว่าวุฒิสภาจะเลือกตามหลักการเดิมเมื่อปี 62 เขาบอกว่าสภาล่างไปคุยกันเองรวมคะแนนให้ใกล้251 เสียง เขาก็จะไม่ขัดมติประชาชน ปีนี้ปี 2566 4 ปีผ่านไปผมก็ยังเชื่อว่าเขาจะเลือกตามหลักการเดิมใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง ปรบมือดังๆยาวๆให้วุฒิสภาที่พาประเทศไปสู่อนาคตด้วยกัน เพราะฉะนั้นคราวนี้หวยไม่ได้ออก251หวยไม่ได้ออก312หวยคราวนี้ออก376แล้วเรามาตั้งรัฐบาลด้วยกัน ส่งผมให้เป็นนายกคนที่30ของประเทศไทยเพื่อประชาชนชาวสมุทรสาครทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ชาวสมุทรสาครเอ้ย นายกชื่ออะไร นายกชื่ออะไร เอาให้ดังไปถึงทำเนียบให้เขาเก็บของวันนี้เลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือการปราศรัยขอบคุณ ชาวสมุทรสาครของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยครับ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศบริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครก็
เดี๋ยวจะเซลฟี่กับคนสมุทรสาครทุกคน ไปอยู่ใน
เต็มไปด้วยกองเชียร์ของพรรคก้าวไกลครับ
เพจของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกรัฐมนตรีอ้าวโบกมือโบกมือ โบกมือโบกมือ ไม่เบียดขึ้นมานะครับไม่เบียดเข้ามาเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อยไม่เบียดเข้ามา
ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าบริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตอนนี้
ขอบคุณ
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่มารอรับคุณพิธาครับ
จากใจจริงขอบคุณพี่น้องประชาชนสมุทรสาครขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
และนี่คือการรายงานสดจากบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครครับของบริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีครับ
ที่ให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกล ขอ มากครับ
ผู้ชม
ไม่เบียดเข้ามาครับไม่เบียดเข้ามานะครับ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์
ไม่เบียดเข้ามานะครับ
Facebook มหาชัยเคเบิลทีวีของเราออกไปนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่งดรับเซ็นลายเซ็นนะครับเบียดเข้ามานะครับเราไม่สามารถที่จะดูแลทางด้านหน้าได้นะครับมีเด็กและผู้สูงอายุนะท่านเบียดเข้ามาไม่ได้นะครับอย่าเบียดเข้ามานะครับอย่าเบียดเข้ามาเอานั่งลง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 พบคนต่อไปนั่งลง
ต้องขอ
เอา นายกขอบคุณพี่น้องประชาชน
บอกว่า ตอนนี้คนเยอะมาก
สสสมุทรสาครขอบคุณพี่น้องประชาชน อย่าเบียดเข้ามามีเด็กอยู่นะครับมีเด็กอยู่มีเด็กอยู่อย่าเบียดเข้ามานะครับมีเด็กอยู่มีเด็กอยู่ ไม่เด็กอยู่นี่เด็กอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปแล้วนะครับลงแล้วนะครับลงแล้วนะเดี๋ยวเจอกับสสสมุทรสาคร
นะครับ
ไม่เบียดเข้ามานะครับไม่เบียดเข้ามา
คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด